เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับอยู่ผมก็เทียนทีคนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้รีวิวของใหม่ที่ซีซั่น2เปิดจะเป็นทางการแล้วนั่นเองซึ่งบอกเลยว่านั่นเยี่ยมมาก เอาละนั้นไม่ต้องพูดมากความเห็นเรามาดูกันว่าใต้ตัวอะไรมาก็โห เปิดมานี่ชัดเจนเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยพี่นั้นเมกาทอนหรือสตาร์เกมหรือเปล่าอันนั้นผมไม่นับนะครับเพราะของมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ที่ผมหมายถึงก็คืองาน BMB Dead Low Voyager Class Studio Series หมายเลข 53 Mix Master เอาละเราจะมาดู detail กันต่อเลยนะครับซึ่งตัว Mix Master เนี้ยนะครับเป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมก็แอบชอบอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ในเรื่อง detail นะครับก็ยกให้เลยว่าเป็นตัวเดียวเลยที่อาจจะคล้ายๆกับในหนังมากที่สุดเลยนะเพราะว่าดีไซน์มันก็ดูเท่ดี นะครับ เอาละเรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่าว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับหัวสามารถหมุนได้นะครับหงายขึ้นหงายลงนะครับวางแขนอย่างนี้ก็ได้หมุนแขนลงอย่างนี้ได้360องศาแล้วก็ขานี่ก็ขยับได้นะครับตรงนี้ก็ขยับได้เหมือนกันแต่แน่นมากเท้านี่ก็พับลงพับขึ้นได้นะแล้วก็ขานี่ก็แหกได้นะครับโอเคก็ถือว่า รวมๆนะครับก็ ตรงนี้ อันนี้พอมึงมารู้อีกทีว่ามันเป็นบอจอยนะครับมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้มีไว้หงายขึ้น นะครับมันต้องหมุนแต่ก็นั่นแหละครับผมไม่รู้นะครับตอนที่ผมรีวิวอ่ะเราจะมาดูจุดพิเศษเลยดีกว่าในอนาคตดูความว่าอีกตัวนี้เป็นส่วนหัวนะครับก็ตรงนี้เลย มันจะต้องถอดตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะที่จำไม่ผิดก็ต้องดึงตรงนี้ออก เอา ทำไมมัน ดึงไม่ออกอ่ะเอ๊ะทำไมมันแปลกๆเนี่ยก็เหมือนจะถอดได้แล้วนะแต่มันก็ไม่ออกอ่ะเอ๊ะมันแปลกๆหัวหลุดแล้ว เอาละ มันไม่ออกจริงๆนะเนี่ยมือสั่นขนาดนั้นอ่ะ โอ้ย หาเรื่องพังอีกแล้วใช่ไหมนั้นรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อันเนี้ยออกได้แล้ว แม่งใช้เวลาอย่างนาน กว่าจะได้เพราะอะไรเพราะว่าต้องทำไอ้นี่ไงต้องชำแหละไอ้นี่ออกจริงอ่ะแม่งแต่อย่างน้อยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็ยังต่อกลับได้ปกตินะครับเอาละเราจะมาดูร่างรถกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงโอเคก็หน้าตาร่างรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับแน่นอนนะครับเป็นร่างรถโมกปูนนั่นเองนะครับซึ่ง detail ก็โอ้ดูดีใช้ได้นะครับก็นี่สไลด์ไปสไลด์มาแบบเงี้ยว แล้วก็ ตรงล้อนะครับ ก็แอบแบบฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยลื่นเหมือนไอ้ของไอ้ Overload เท่าไหร่ นะครับเอาละ ประมาณนี้เลยเยี่ยม แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องสังเกตไอเนี่ยอันตรายไอ้เหี้ยคือต้องทำพังจริงๆอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราซ่อมได้นะครับอ่ะงั้นเรามาเข้าสู่โหมด Combiner เลยแล้วกันว่ามันเป็นส่วนไหนของส่วนหนึ่ง ใช่ครับ นี่คือส่วนหัวเลยละกัน เพราะว่าตามหลักแล้วนะครับไอ้ Mixmaster เนี่ยมันจะเป็นส่วนหัวของดีวาร์นะครับ ถ้าเป็นในหนังโอ้แต่ว่าถ้าเป็นใน G1 เนี่ยเป็นส่วนขานะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ก็ดูหัวไปเลย detail นะครับ มึงเอาไงให้มันเหมือนกอริลล่าวะ อ่ะ อันนี้แต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็โอเค ถือว่า เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ส่วนจากของ Overload มานะ ก็ detail ก็ไม่แย่นะ นั่นไปเข้าสู่โหมด Combiner รวมร่างกันต่อ เอาละ แม่งเอ้ย เต็มจอเลยมึง ล้นจอ คือครึ่งตัวนี่ล้นจอแล้วนะทุกคนนะ คือแบบ พระเจ้าช่วย ตัวมันเบ้อเร่อขนาดนี้เลย โอ้โห นี่ค่าเอาส่วนขามานี่ก็คือใหญ่แล้วนะ มันจะตัวใหญ่แบบล้นจอเลยนะ นี่ต้องให้มันยืดสี่ขาจริงๆเลยผมว่าเนี่ย โอ้โห แล้วดูดิ แค่นี้ก็ยัง เอาจริงอ่ะ อันนี้ผมลอง fan mode ด้วยนั่นแหละ เพราะว่าเผื่อในเวลาที่แบบว่าแค่ดีไว้ครึ่งตัวเนี่ย มันจะแปลง fan mode อะไรได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ปากขยับได้นะครับ ก็ดูรวมๆเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเต็ม10ไม่หักเหมือนเดิม แต่กูหักหน้ารถไปแล้วนะครับงั้นเราจะมาดูเรื่องสเกลกันเลยดีกว่าแบบไม่พูดอะไรมากนะครับเอาไปเว้ย เมกไม่เว้ยแล้วก็ไอรอนไฮใบเว้ยที่เป็น the best นะครับ ซึ่งถ้าดูรวมๆนะครับ อาจจะเอาแค่ 3 ตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ถ้าเผื่อยังไม่ได้ครบดีวาถ้าจะทำเป็นซีรีส์ Transformers Omega นั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับ ผมประกาศไปแล้วนะครับว่าถ้าซีรีส์ของ Revenge of the Shockwave เสร็จเมื่อไหร่ก็ ผมก็จะทำการเริ่มทำซีรีส์ของ Transformers Omega ทันทีเลย ซึ่งเยี่ยม